ดรคริสตี้ ดาซาปรี ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคกระดูกพรุน และผู้หญิงในวัยหมดประจำเดือน เขาบอกว่าปัญหากระดูกพรุนยังมีเรื่องฮอร์โมน โดยเฉพาะผู้หญิงมาเกี่ยวข้องด้วยค่ะ เพราะว่าเมื่อเอสโตรเจนของเราลดลง ระบบสร้างกระดูกจะชะลอ แต่ระบบสลายกระดูกยังทำงานต่อเนื่อง ดรเล่าประสบการณ์จริงของผู้หญิงวัยหมดประจำเดือนที่กระดูกเสื่อมลง โดยไม่รู้ตัวทำให้กระดูกสันหลังเนี่ยทรุดลงเรื่อยๆ ผู้หญิงเหล่านั้นค่อยๆเตี้ยลงโดยที่ไม่รู้ตัว เวลาที่เราสูญเสียฮอร์โมนเอสโตรเจนจากรังไข่เนี่ยดรคริสตี้บอกเลยว่าความหนาแน่นของกระดูกที่ลดลงมากๆ ส่งผลทำให้เกิดภาวะกระดูกหักได้ง่ายขึ้น ถ้าเราไม่ได้ดูแลทุกอย่างนะทั้งเรื่องอาหาร ทั้งเรื่องการนอน ทั้งเรื่องการออกกำลังกายค่ะ วิธีการสแกนความหนาแน่นของกระดูก ดรคริสตี้พูดถึงตัวเครื่อง DEXA scan ซึ่งเป็นเครื่องมือที่คัดกรองที่ดีที่สุดในตอนนี้ในการวัดความหนาแน่นของคุณภาพกระดูก เขาจะสแกนกระดูก 2 ส่วนหลักเลย คือกระดูกสันหลัง แล้วก็กระดูกสะโพก ค่าจาก 2 ส่วนนี้ทำให้เราประเมินความหนาแน่น และความแข็งแรงของกระดูกส่วนอื่น ๆ ได้นะคะ ใครที่ควรทำ DEXA scan 1. คนที่กระดูกหักแตกง่าย แม้ว่าแค่ล้มเบาๆ 2. คนที่หมดรอบเดือนก่อนวัย ผู้หญิงหลังหมดประจำเดือน และความสูงเริ่มลดลงอย่างน้อย 1 นิ้ว แล้วก็ผู้หญิงที่ผ่ารังไข่ ผู้หญิงที่ทานยาเคมีต่อเนื่องกันเป็นเวลานาน แล้วก็คนที่มีน้ำหนักตัวน้อยกว่าปกติ ถ้าเราไปตรวจ DEXA แล้วรู้ทันว่าร่างกายเริ่มสลายกระดูก เราจะป้องกันภาวะของกระดูกพรุนได้ทันเวลามากขึ้นนะคะ